สวัสดีค่ะทุกคน มาต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยแบบเร็วแบบ fast แปดลงคลิปติดๆกันเลย อันนี้ก็จะเป็น OUROAD CLOSEFRiEND ซีซั่นหนึ่ง อี พี สองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนฮะ
เราอยู่กันที่กลางทะเลสาบนะครับ
เย้
เคยเล่นกีฬาอะไรเกี่ยวกับบอร์ดมาก่อนไหมครับโอ้โห
อุ้ย อยู่ในช่วงแขนออฟโรดยังเป็นแขนเล็กน้อยอยู่เลย
เล่นแต่ว่าเล่นไม่เป็นเลยครับแค่โยกเฉยๆว่าเราจะเท้าไหนไป
ตอนนี้ไม่มีแบบนี้แล้ว
อ๋อ
ใต้เด็กใต้โตมากะเลโตมากะเล
โอ๊ย
โตมากะเลโตมากะเล
พี่อู๋เท่จังวะ
อย่าขำดิ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อู่รถโคตรเฟนอี
อูรถโคเซนอีพี
พีสอง
สอง ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่
ที่หน้า Wake Surf นะครับผมอย่า
ใช่ครับนี่พี่พารถมานี่ที่ทะเลสาบแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องพามาทำอะไรที่มัน extreme แน่นอน
เฮ้ยอะไรยังไง
เริ่มจากเข็นครกขึ้นภูเขากันเลย
คือคือเข่งเขาคือภูเขาเลยนะ
เออภูเขามันอยู่ข้างๆทะเลสาบ
เออบอกเลยว่าทะเลสาบนี่มีกลิ่นด้วยนะ
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
ทะเลสาบ
ฮะ
กลิ่นสาบ
เลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคขำเกิน
เออ
เสียงน้ำก็ชัดดีเหมือนกันนะครับเนี่ยอ่ะเอาเราทำอะไรบ้าง
ถามเอารถก่อนเอารถเคยทำกิจกรรม extreme บ้างไหม
จริงๆก็มีบ้างนะพี่แบบอย่างเช่นปั่นแบบปั่นจักรยานวิบากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าวันนี้เนี่ยเอารถพี่จะพาเอารถมาเนี่ยเราก็ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนปะ
เออ อ่ะยังไง เออก็จริง
แล้วก็ต้องไปเรียนด้วย
เออ ก็จริง
แต่ก่อนจะไปเรียนแล้วไปเปลี่ยนชุดนี่เอารถเห็นกระเป๋าพี่ปะ
เฮ้ย ขอดูความสวยชัดๆได้ป่ะแบบช้าๆ
ไม่ได้ไม่ได้ของดีต้องดูเร็วๆนี่พี่ไม่ได้เตรียมชุดของตัวเองมาคือกระเป๋าใหญ่มากนี่คือกระเป๋าเดวี่บิ๊กแมน
โอ้โห
รอสปอนเซอร์
รุ่นนี้จุของได้เยอะมากพี่ไม่ได้เอามาแค่ชุดตัวเองนะพี่เอาชุดอัพโหลดมาด้วยนี่แล้วก็หยิบของมาดูนี่
โอ้โห แล้วพี่ไปเอาชุดผมมาใส่ได้ไง
ก็เตรียมมาไง
อ๋อ
เตรียมมาอย่างดีเลยไง
เพราะว่านอนด้วยกันหรือเปล่า
เตรียมมารู้อยู่แล้วว่าจะพามาที่นี่
เออนี่เดี๋ยวก่อน
ยังไง โอ้โห ไม่หมด
คือบิ๊กจริง
คือมันจุของได้เยอะมาก ผมเห็นเนี่ย คือมันมีช่องช่องเล็ก ช่องใหญ่แบบช่องนู้นช่องนี้ช่องวันสามสิบเอ็ดแอบคนละช่องเออเออคือแบบ
เออใช่แต่จริงๆเอาจริงๆช่องวันสามเอ็ดก็ใส่เข้ามาได้นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เพราะมันใหญ่ใหญ่ที่ใส่ช่องวันสามเอ็ดได้เลยอ่ะลองดูแต่ละช่อง
โห เนี่ย คือมันใหญ่มากๆ
ใจเย็นใจเย็นกระเป๋าพี่ต้องใช้อีกนาน
โอ้โห สีดำแดงด้วย
เออนี่
โอ้โห
นี่ พี่เตรียมกล้องมาด้วยเชื่อไหมกล้องนี้ลงน้ำได้
ลงน้ำได้ด้วย
เออ
อุ้ย นี่คือช่องมันเยอะมากเลยนะ
ช่องเยอะจริง
โอ้
นอกจากช่องเยอะนะรถคิดว่ากระเป๋าใบใหญ่เนี่ยนี่ลองสะพายดูนี่ไม่หนักเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะไม่เป็นปัญหาเลยเพราะว่านอกจากกระเป๋าจะเบาแล้วเนี่ยเขามีสายคาดอกให้ด้วยนี่มันจะรองรับช่วงสะโพกให้แบบ
กูชอบการขายของนะ
ขายเก่งมาก
ว่าเอ้ยแบกของให้หนักเข้าไปเท่าไหร่นะของใส่เข้าไปเป็นร้อยกิโลนะก็จะไม่รู้สึกหนักเลย
คือลูกค้าไม่ผิดหวัง
อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูความแตกต่าง
แตกต่างวะเฮ้ยแล้วนอกจากนี้นะนี่นี่ดูดูตรงนี้เห็นไหมเขามีบุฟองน้ำเอาไว้แบบนี้
เฮ้ยแตกแตกต่างจริง
เออเขาไว้
เออ
support ไหล่เราไม่ให้เจ็บด้วย
เออมันไม่มันมันสบายมากเลยนะนี่คือแบบ
แล้ว ดีไหม
ดีที่คือมันเหมาะกับคนสายแบกอย่างผมมากเลย
แล้ว แล้วนี่เอาขึ้นเรือได้เลยนะเพราะว่าเขามีผ้าคลุมกันน้ำฝนให้ด้วย
เอาขึ้นเรือได้ด้วย โหก็คือไม่เปียกเลย
เอ อก็มันกันน้ำได้อะกันกันน้ำได้อะ
กันน้ำได้ด้วย
ก็กันกันน้ำได้เลยกัน
จุของได้เยอะ
เออ
มีทั้งช่องเล็กช่องใหญ่น้ำหนักเบา
ใช่ ใช่
มีนี่กันเจ็บอีก
ใช่
ซื้อเลยได้ปะพี่ผมอยากได้อ่ะพี่นะผมขอสักใบนะพี่อู
รอตรงนี้แป๊บหนึ่งพี่เตรียมมาให้
เฮ้ย
นี่ออฟโรดมีกระเป๋ามีหลายสีให้เลือกเลยพี่รู้ว่าเราอยากได้นี่ดูนะนี่มีสีนี้
เฮ้ย
คือแบบขายแบบหูดับตับไหมแบบพูดแล้ว
มีน้ำตาลเทาเออมี
เออ
แบบ
เขียวฟ้า แล้วก็มีนี่ดำแดง
เออ โอ้โหเอาจริงนะมันสวยทุกสีเลยอ่ะพี่เอาจริงๆไปแต่งแบบไปห้างหรือว่าแต่งไปเที่ยววินเทจแบบคือสวยมาก
ใช่ ไปได้หมดแล้วพี่รู้ว่าออฟโรดชอบอะไร
ชอบอะไร
ชอบสีดำแดง
ชอบพี่แหละ
เฮ้ยรู้ใจนะเราอ่ะ <laughs> มันก็ใส่อยู่แล้ว
ชอบพี่
แต่นี่มันของพี่นะ
เนี่ย อ้าวแล้วขอได้ไหมล่ะ
แต่ อ่าได้ได้ได้เอาไปเลยเอาไปเลยอ่ะถือว่าให้แล้วกัน
เอ อ อ่า ถือว่าให้นะอ่ะแล้วถ้าอยากได้แบบเนี้ยสมมติคนที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยอยากได้บ้างอ่ะ
ง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับแฟนนะแฟนๆที่ดูอยู่นะครับอู่รถ CloseFriend นะเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้อยู่แล้ว
อ่ะยังไง เอออุ้ยอะไรพี่อูอะไร
รถ ฮะไม่ตื่นอู่รถ CloseFriend วันนี้ขอเสนอกระเป๋าเดวี่บิ๊กแมนจากปกติราคา
ครับ
สี่พันแปดสิบ บาทเราไม่ขายเราขายเพียงราคา
เฮ้ย
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทพิเศษเฉพาะแฟน
เหมือนเขาขายกันไอ้ที่โฆษณาขึ้นมา
อืม
คลับของอู่รถ CloseFriend วันนี้เพียงคลิกเข้าไปที่หน้าเพจเดวี่วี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 
พี่อูนี่จาก
อะไร
สี่พันแปดสิบ บาทเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จริงปะเนี่ย
ไม่จริงกูหลอกเขา
สี่พันแปดสิบ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
ก็บอกว่าหลอกอย่าเชื่อฉันเข้าไปดูก่อน
ต้องเข้าไปดูเออ
เข้าไปดูจะรู้เลยว่ามันลดเยอะมากเฮ้ยแต่อย่าเชื่อดีกว่าแต่อย่าเชื่อเฉพาะพวกเราอย่าไปบอกใครแล้วกัน
แต่มัน อ่าโอเค เฉพาะพวกเราอู่รถโคเฟน
เฉพาะพวกเราแล้วกันอย่าไปบอกใครนะลดเยอะมากเลย
สบายขนาดนี้สบายแล้วเท่ด้วย
ลดจากสี่พันแปดสิบเหลือพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
กระเป๋าอะไรแพงแต่ว่าสี่พัน
นี่เหมือนกับเซิร์งหรือเปล่า
ก็ถามแค่นี้มีอะไรในหัว
สวัสดีคร
อ่าสวัสดีครัับสวัสดีครับอ่ะ
บสวัสดีครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาชื่อภู
ครับคือ
instructor อยู่ที่พีน่าครับ อ่าใครก็สามารถมาเรียนได้เลยที่นี่
อ๋อ ใช่ครับ
เนี่ยพวกผมถือว่าเป็นมือใหม่ไงครับมันยากไหมครับ ไม่ยาก เห็นการันตีบอกว่ามาเล่นเนี่ยชั่วโมงสองชั่วโมงแรกเนี่ยขึ้นได้แน่นอน
ออฟโรดตัวน้อยหนึ่ง
อ่า ความกลัวไว้พี่บอกอ่าทิ้งความกลัวไว้นะฮะแค่ทิ้งความกลัวไว้นะครับ
ดูพี่อูดิ
แล้วเรามีไหมเราไม่มี
รับรองปลอดภัยไม่มีผมไม่กลัวผม
มีชูชีพอยู่แล้วดูวันนี้ผมจะแบบใช้เท้าเปล่า
ใช้เท้าเปล่าด้วย
นั่งแกว่งขาบนเรือ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะเวกกันสนุกแค่ไหนฮะ
อ่าผมต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็อย่างแรกเราต้องเช็คเท้าก่อนครับว่าเราจะเอาเท้าไหนไว้ข้างหน้า เคยเล่นกีฬาอะไรเกี่ยวกับบอร์ดมาก่อนไหมครับ
โอ้โหเล่นแต่ว่าเล่นไม่เป็นเลยครับ
แค่อยากทราบเฉยๆว่าเราจะเอาเท้าไหนไว้ข้างหน้าเท้า
ลง อ๋อ ขวาครับ ถ้าไม่ทราบมีวิธีเช็คยังไงครับ
พี่ต้องยืนข้างล่าง
อ่า
แล้วก็หันหลังให้ผมครับหันหลังมาให้ผม เอาขาชิดกันไว้ครับผม ถ้าเราจะล้มเราต้องก้าวไปข้างหน้าเลย
อืม
ฮะ
วิธีการเช็คถ้าจะล้มก้าวไปข้างหน้าฝ่ายหนึ่งเอาไป
อันนี้คือพี่เอาเท้าขวาไว้ข้างหน้า
ใช่ก็แสดงว่า
ก่อน
อ๋อ
เราก็คือถนัดเท้าขวาเอา
ใช่ครับผม
เท้าขวาไว้ข้างหน้า
เช็คโดยสัญชาตญาณของพี่เองครับ
ยากแน่ๆผมเป็นคนปกติมาข้างซ้ายจริงเท้าขวาลง
อืม
อันนี้ก็มาคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีว่าจะเอาขาซ้ายอยู่
มุมนี้นางเหมือนเสีย
หล่อมากเลยอ่ะ
เท้าขวาเราจะวางชิดตรงนี้เลย คือจับชิดแผ่นตรงนี้ก่อน
ครับ
แล้วเวลาเราไปเตรียมตัวเราจะเอาเท้าเอาส้นเท้าเราตั้งไว้แบบนี้
ส้นเท้าเราตั้งไว้แบบนี้
ใช่ครับแบบลงน้ำเลย
ลงน้ำเลย โอเค
อืม
มา ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ ลงน้ำไปเลย
ไปในน้ำเลย
เมื่อกี้เรียนเหมือนกันเนี่ยลงน้ำเลยอะ
เรียนแบบฟาสแปดมาก
ขาไม่ดีลงน้ำเลย
ไม่
ยากนะ มันจะตรง
แค่นี้เอง
แค่นี้เอง
ใช่เวลาสตาร์ทแค่นี้เลย
อ๋อ
คือเราไม่ต้องใช้แรงเยอะครับ
ทีแรกเวลาเราตกใจนะครับให้เรากดไว้ คือเมื่อไหร่ที่ดึงเชือกมันจะหงายหลังเลย
เพราะว่ากระดานจะแซงเราไปข้างหน้า
โอเค
นะครับใช่หลังนั่งหลังตรงไว้ข้อไปทางขวา
โอ้ยน่ากลัวนะ คือแบบ
ครั้งแรกได้แบบนี้ถือว่าดีเลยนะครับส่วนน้อยครับที่จะขึ้นมาแล้วสตาร์ทได้เลย
ตัดต่อให้แกเอารถว่ะ
อ่า
เก่ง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 
นิดนึงนะครับผม
เอารถสู้ชีวิตมาก
โอ้ยสงสารน่ะ
เราก็ขำนะจริงๆเราก็ทำไม่ได้อะ
อะไรนะ
สมัยที่เรียนอยู่แบบออฟเฟอร์เนี่ยก็มีแบบเวลาที่ไปเล่นแบบ lake แถวๆแบบที่พักอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็แตกต่างนิดนึงเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นคลองเนาะมันเป็น lake ที่มีชื่อว่านั้น
ครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันต้อง
เมื่อกี้อะครับสังเกตที่ก้นผมอะครับเราย้ายไปนิดนึงพอเราจะออกเราแค่ย้ายแค่นี้ครับ
พี่อู๋ไปเรื่อยตั้งแต่อะไรนะ
อ๋อ
แล้วก็ออกไปนู่นอะตีโค้งไปนู่นอะสุวรรณภูมิ
โอเค
คุณเห็นเขาเล่นแล้วคุณว่าคุณเล่นได้ไหมเนี่ย
ผมเล่นได้ เล่นได้อยู่แล้วแต่ว่าจะลุกขึ้นหรือไปรอดหรือเปล่าไม่รู้
ต้องเอ็นไปฝั่งขวานิดนึง
ไปดูเดี๋ยวให้กำลังใจว่าน้องเรา สาย extreme กล้ามแขน เอาเว้ยสู้ๆ
อุ เก่งมาก เก่งมากลูก winner เลย เก่งมากเลยนะเมื่อกี้ทีทำได้แล้วอะ
มาก สามปะ
อ้ายปล่อยมือได้แล้ว ภูมิใจมาก
อ่าเท่ๆเท่ๆมาท่าเท่ๆมา
อุ้ยหล่อมาก
เออ
พี่อู๋อะ จะดูพี่อู๋
อืมน่ารักอ่ะ
คนน่ารักเล่นเซิร์ฟ
มันสตีฟเลย
ตบมือเออมาสตีท
เพลงเมื่อกี้
อ๋อ
โอ้โห
ว้าวเก่งมาก โอ้ my god เก่งมากรถ
ไวมากอ่ะ
อุ้ยเก่งมากอะ
แป๊บหนึ่งขึ้นแป๊บหนึ่งปล่อยแป๊บหนึ่งแบบเล่นได้เองโอ้โห
โอ้โห คือตบมือให้ครูหน่อยครับผมโอ้โห มาที่นี่นะครับผมง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าเราตั้งใจฟังก็คือได้เลย
ยอดสุดยอดเลยนะเนี่ยเก่งมาก
สำหรับครั้งแรก
เดี๋ยวเราเข้าไปเข้าฝั่งกันแล้ว
อ้าวแล้วพี่ไม่เล่นหรอ พี่พี่เนี่ยเออรอดูพี่อู๋ ส่งกำลังใจให้พี่อู๋ด้วยนะครับผมโอ้
ไปติง
พี่มันเป็นความรู้สึกที่มันมันมาก คือถ้าพอเราเล่นได้แล้วไปอยู่จุดตรงนั้นน่ะพี่ มันเป็น feel ที่สนุกมากๆเลยครับ แล้วพอเราได้ control ได้แล้วอ่ะโคตรสนุก
คือนี่เป็นครั้งแรกของผมไม่เคยเล่นมาก่อนแต่ว่าเล่นแล้วติดใจมาซ้ำแน่นอน
แล้วจังหวะล่วงล่วงแรกๆเลย ไม่ไม่รู้สึกอะไรครับ ก็ปล่อยปล่อยไป อย่าไปอย่าไปลังครับเหมือนเขาจะไปเราอย่าไปลังเขาดีกว่าเดี๋ยวเจ็บเปล่า
อืม เชีย คำคมประจำวันนี้ คนจะไปอย่ารั้งเขาไว้ เดี๋ยวจะเจ็บเปล่าๆ ไอจีโตโต้กับแบ็ค
ๆสนุกเดี๋ยวไปดูพี่อู๋กันว่าพี่อู๋จะ ทำได้ไหมอ๋อพี่พี่อู๋เคยเล่น wakeboard ไม่เคยเล่น wakesurf เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่อู๋จะทำได้ไหมครับแรงกำลังใจพี่อู๋ด้วยนะครับ พี่อู๋สู้ๆนะ
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้ อุ้ยรอบเดียวได้เลยเหรอ อุ้ย
โอ้โห
ครั้งแรกก็ได้เลย มันจะเก่งไปนะ อย่าลืมตบมือ
อื
โอ้โห
ม
หล่อเลย
อืม มากเลยอะ
พี่อู๋เก่งจังวะ คือรอเลยอะโอ้ปล่อยแล้ว
อืม
โอ้ my god
อย่างนี้ใครมันจะใส่แว่นเล่นอ่ะ
วู้
กำลังจะพูดเลย แว่น
แว่นผมยังอยู่ภารกิจคือ save แว่นผมได้ ภารกิจวันนี้คือการเอาแว่นมาคืนเอารถให้ได้นะครับอย่าให้แว่นหายอยาก
เฮ้ยยังอยู่
ก็ดีครับถือว่าถือว่าง่ายกว่าถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีฮะ
นี่ติดใจมีเด็กติดใจ
อ๋อ
เดี๋ยวต่อไปเหลือการเรียนรู้ถ้าใครอยาก
คือลงน้ำไปอะไม่ห่วงอะแหละวันออฟโรดต้องยังอยู่
มาเป็นแบบนี้เห็นปะ หาหาที่ได้เลยมาที่นี่ครับที่นาเวกเซิร์ฟ
พี่โตอ่ะ
หล่อ
โคตรเท่อะ
อ่ะ
เป็นไงบ้างรถกิจกรรมวันนี้ที่พีน่า wake surf
กู
แต่จบแล้ว
กูจะล่วงอย่างท่าไหนไม่รู้แว่นต้องปลอดภัย
เรียกได้ว่าสนุกมากๆเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสมาเล่น wake surf ครั้งแรก
ไม่หัวฟู
เป็นไงแล้วคือเล่นกีฬา extreme รู้สึกชอบเลยปะ
ชอบเป็นคนชอบกิจกรรมแบบ extreme อยู่แล้ว
น่าจะติดที่นี่แล้วปะ
ติดใจติดใจแล้วบรรยากาศคือดีมากพี่ดูดิแบบลมอะไรเอ่ยอะไรแบบ
เอ อ จริงครับ
ทุกอย่างมันดีหมดเลยอ่ะแล้วก็สนุกมากๆเลยครับ
แล้วตอนแรกก่อนที่จะมาเล่นเนี่ยพอรู้ว่าต้องมาเล่นเซิร์ฟคิดว่ามันยากไหม
ไม่รู้เลยอ่ะเราไม่รู้เลยว่ามันยากหรือเปล่าพอได้ลองทำมันก็สนุกนะพี่มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วก็แบบมีครูแบบสอนดีมากๆเลยอ่ะพี่มันก็เลยแบบทำให้แบบเล่นเป็นได้เร็วมากๆเลยครับ
ใช่จริงๆเอารถแบบครั้งที่สองที่สามก็คือนิ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยสุดยอดมาก
อืม แล้วแล้วพี่อู๋เราวันนี้เป็นไงบ้าง
ชอบแล้วนะ
ชอบ
ชอบแล้วเริ่มมี activity ปกติชีวิตก็เหมือนจะใช้ activity ไม่พอแล้วแต่มี activity นี้เพิ่มเข้ามาอีกรู้สึกชอบแล้ว
อืม
เดี๋ยวกลัวว่าจะติดด้วย
เออใช่
ติดใจนะมันสวยมันสวยภาพที่นี่มันสวยแล้วก็มันน่าสนุกครับเป็นมันเป็นกีฬาที่มันเล่นเหมือนผ่อนคลายด้วยนะ
มันสวยมาก ผ่อนคลาย
มันไปเรื่อยๆของเราเพื่อนเป็น feel chill out อะไรเงี้ย
ฮะ
มากเลย
วันจันทร์มีคิวถ่ายโล่งไหม
ตอนนี้โล่งแล้ว
โล่ง
หนึ่ง
โล่ง
หมายถึงว่า
สอง
จำไม่ได้เลย
บทบทนี้บททุกอย่างหายไปหมดแล้วตลก
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นจริงๆมันโล่งแล้วพร้อมที่จะรับอะไรต่างๆเข้าไปมากขึ้นด้วยเนาะวันนี้นะครับขอขอบคุณสถานที่นะครับพีน่า
อืม
Wake Surf นะครับอยู่ที่บางพลีนะครับมาง่ายๆเลยนะครับปักใน Google Map หรือว่าใน Android Map หรือจะ map ไหนก็ได้นะครับวิ่ง tollway มาถึงเลยนะครับแป๊บเดียวเท่านั้น
อ่า แป๊บเดียว
แล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับในรายการ
OUROAD CLOSEFRIEND นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาใต้คลิปกันเลยนะครับผม
ครับ
อี พี หน้าอยากให้พวกเราไปทำอะไรแล้วก็ใส่แฮชแท็กด้วยนะครับผม OUROAD CLOSEFRIEND นะครับผมติดตามกันด้วยนะครับวันพุธที่สี่ของเดือน
ใช่ เออเรา on ทุกวันพุธที่สี่ของเดือนนะครับผมใน YouTube ของพวกเราเลยนะครับก็คือ
โอ้รถโคตรเฟโคตรแฟน
ครับผม
One Connection
ใช่ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปของพวกเรากันด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ
บาย
พี่หยาง
ฮะ
พี่หยางเห็นต้นไม้ด้านหน้าปะ
เห็นดิ
มันเหมือนอนาคตของเราเลยเนาะ
เนี่ยภูมิใจแต่ละคน
เห็นแล้วผมอะ กูอะคิดมาอยู่นานแล้วนะเว้ยว่าจะพามาที่เนี่ยทะเลสาบหลังบ้านของพ่อกูอะ มันก็สวยอย่างนี้แหละมึงรู้ไหมว่าทะเลสาบเนี้ย
ด้วย
พ่อกูขุดเองกับมือเลยนะ ตอนที่พ่อกูขุดอะพ่อกูหาตาน้ำเจอ
อืม
พ่อกูคิดออกเลยว่าตาน้ำเนี้ยแหละจะสร้างที่แบบเนี้ยเอาไว้ให้กู เผื่อว่ากูเจอใครสักคนอะ กูจะได้พาเขามาที่นี่ไง
แต่เรื่องเล่าของพี่อ่ะมันคล้ายกับเรื่องเล่าของผมเลยนะ
ทำไมหรอ
ลุงของผมอ่ะเจอตีสูตรของโพไซดอน แล้วเขาก็มาเล่น wake surf ที่นี่
แต่ว่าไงก็ตามวันนี้ กูคงต้องบอกมึงแล้วว่า
อะไรอะพี่
กู ขอยืมร้อยหนึ่ง
ขอยืมร้อยหนึ่งดิ
ขอยืมร้อย
ผมไปก่อนนะพี่สวัสดีครับ
ไม่มีตังค์ขึ้นทางด่วน
นึกออกรถ
โอเค
หมดแล้วตังค์เติมน้ำมัน
แต่ไปเรื่องมัน
วันนี้มาถ่าย CloseFriend ก็เขาให้กูจ่ายค่าทางด่วนเอง
เออจริง
รถเขา
ผมกดไว้แล้วผมผมกดไว้แล้วอยู่อยู่ข้างรถพี่ห้าร้อยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เงินรับรถดีกว่า
เออเงินเอารถใช่ใช่เดี๋ยวไปเอานะเดี๋ยวผมไม่มีตังค์กลับบ้าน
โอเค ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปเอาร้อยหนึ่ง
เออไปเอาจากทีมงานได้ด้วย
เศร้าจริงๆเราจ่ายค่าทางด่วนพอดีเหลือกันเอง
สปอนเขาเยอะๆแล้ว
จริงมันกูต้องไปแพนกล้องไปได้เลย
ไอ้การตั้งเป็นกล้อง
เรื่องคอเรื่องทะเลสาบ จบแล้วค่ะ เจอกัน อี พี ต่อไป อี พี ที่สามค่ะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ